จะได้จอดรถง่ายหน่อยอะไรหน่อย ที่ี่สถานีบ้านโตกที่สถานีบ้านโตกทางขลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถเรด็จมาจะวางอัตราขณะขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบจุดของสัพหะของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเอดเที่ยวสถานีบ้านโตกในทางขลาที่สองขณะนี้ได้ขบวนรถเสด็จที่เสร็จขั้นสขบวนที่สามถึง ต้นทางสถานีวาดกรุงเทพอภิวตสุดารทางสถานีที่ทางสถาดแยกขบวนรถยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโอกไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเทพบุรีสถานีบัวทิพเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานี้านโบกเป็นงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการจากการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผ <Net> ู้โดยสารทุกขั้นเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะ